นักร้องคนนี้ร้องเพลงไม่จบสักเพลงเลยค่ะ ขอแบบจบสักเพลงหนึ่งได้ไหมคะ ไปเรื่อยๆในระหว่างที่แม่ค้าทำงานอยู่
ห้าพันหก แล้วที่ออก
บอกสักคำหน่อยค่ะ วันนี้น่าใสจัง มาก โอ้ย
โปรโมท
เอาเพลง นานเท่านาน หืม
ตอนนี้เหลือเก้าร้อยเก้า
เท่าไหร่นะ
อืม
ขายของก่อนอย่าเพิ่งจีบกัน อ่ะ ขอแบบจบเพลงเลยได้ไหมคะ
เฮ้ยเป็นแค่ประกอบเขาเรียกเล่นเพลง
<laughs> ก็ฉันอยากฟังจบเพลงอ่ะ
เล่นแค่ประกอบ
ขอบคุณค่ะสำหรับของขวัญ ขอบคุณค่ะ น่ารักมากเลย
เธอไม่ใช่
หนูมาฟังเสียงพี่
อ๋อหมอนั่งฟังเสียงเลย โอเค มานั่งฟังเลย
อืมเลยกันให้หกสี่ละ นี่คือดัก
ยืมค้างไว้ก่อนนะคะ
หกสี่หกสี่ หกห้า
ได้ยินเสียง
ใช่หัวใจแต่
วันที่สิบสี่ต้องมีพ่อค้า วันที่สิบสี่ต้องมีพ่อค้ามานะคะ
อยากจะสานสัมพันธ์กับเธอต่อไปไม่ยาวนาน อยากหยุดเวลาไว้ตรงนี้อยู่แต่เดียวนี้ต้องเธอต้องไป ยังไง
<laughs>
ต้องถูกส่งฝันมาฉันชอบเธอ ไปเลย ฝันก็จะแล้วจะในพริบตา เมื่อมีคนส่งของเข้ามา ฉันก็ไป เนี่ย
เฮ้ยหกหกแล้วอ่ะ
หกเจ็ดอะ
น่ารักขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เมื่อกี้พี่แคปหกเจ็ดป่ะคะ
ขอดูเนื้อกันแดด
ขอแบบจบเพลงที่เป็นเสียงดนตรี
เดี๋ยวมาก่อน
เธอเป็นแฟนฉันแล้ว อะไรนะ <laughs> ไปเปิดจอนั้นไว้ให้พี่หน่อยดิ อยู่ นะคะยิ้มหวานขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ มาแล้วใช่ค่ะ
ตอนนี้เราต้องหาเพลงเปิด
หืม
ไม่ใส่หาเพลงเปิด
คนดูเยอะจัง คนดูมาดูสครับค่ะ คนดูมาสั่งสครับค่ะ วันนี้สครับมีโปรสองกระปุกสองร้อยบาทค่ะ จำนวนจำกัดนะคะ ใครอยากผิวใสผิวสวยผิวออร่ามองที่ผิวตัวเองแล้วผิวไหม้ผิวคล้ำนะคะ สีผิวไม่สม่ำเสมอนะคะ กดสั่งสครับไปใช้แทนการใช้สบู่ได้เลยนะคะ สครับหัวเชื้อตะกร้าไหนคะ ดูให้หน่อย สครับคู่หัวเชื้อ
ครับคู่หัวเชื้อ อืมแป๊บเดียว
ตะกร้าเจ็ดค่ะ ตะครับคู่หัวเชื้อนะคะ ฮะ เติมอะไรเหรอ ตะครับหัวเชื้อเหรอ เติมสิ อืม อิจฉาพี่หนุ่มครับ อยากเป็นพี่หนุ่ม
อยากไปเรื่อยเหนื่อย
<laughs> มีความสุขใช่ไหม
เหนื่อย
<laughs> โอ้ย สวยจังเธอ ขอบคุณค่ะ เกาหลีค่ะ เกาหลีนะคะ กันแดดนี่ค่ะ นี่ที่ทาอยู่นี่นะคะ แต่ถ้าเป็นกันแดดหน้าอยู่หน้าช่องได้เลยนะคะ กันแดดหน้า น้ำนมหมดแล้วค่ะ ตอนนี้เหลือแค่สครับนะคะ ค่ะสครับทุกวันแทนการใช้สบู่นะคะ รับรองว่าผิวใสผิวออร่าแน่นอนนะคะ เจ็ดพัน เจ็ดพันหมายถึง เจ็ดพัน คนเหรอคะ <laughs> สวยมากขอบคุณค่ะ บอกเลยไม่อยากเข้ามาดูไลฟ์อิจฉาคนนี้ความรัก <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่ะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมนะคะว่าอาบน้ำต้องขัดผิวด้วยสครับนะคะ รับรองว่าผิวจะเนียนใสออร่าเลยนะคะ
น้ำต้องขัดผิวแต่ถ้าหิวต้องกินนะครับ
<laughs> ยิ้มหวานทุกวันเลย สวยมากขอบคุณค่ะขัดได้ทุกวันใช้ได้ทุกวันแทนการใช้สบู่เลยค่ะอยากมีผิวเรียบผิวเนียนนะคะคือมองผิวตัวเองก่อนว่าผิวของเราเนี่ยมีสองสีแบบผิวโดนทำร้ายจากแดดไหมผิวแห้งผิวไหม้จากแดดหรือเปล่าถ้าผิวแห้งผิวไหม้จากแดด สั่งสครับไปใช้เลยค่ะเพราะตัวนี้สามารถใช้ได้ทุกวันแทนสบู่เลยนะคะสบู่มีหน้าที่ทำความสะอาด นะคะสครับทำความสะอาดด้วยดูแลผิวด้วยผิวใสด้วยผิวกระจ่างใสด้วยนะคะ อย่าไปเรียกมัน เดี๋ยวมันไม่ไปไหนเลยทีนี้ ตัวไหนขาวไวคะสครับคู่หัวเชื้อเลยค่ะ สครับคู่หัวเชื้อขาวไวมากน้ำนมหมดแล้วค่ะหันไปยิ้มให้ใครสารภาพมาเดี๋ยวนี้ เฮ้ยมันเอาไปแล้วเหรอ ขัดได้ทุกวันเลยค่ะผิวไม่บางค่ะ สามารถใช้ได้ทุกวันเลยค่ะ
ใช่
อิจฉาคนมีความรัก
ใช่
เสียบสายชาร์จรอดู อ่า ตะกร้าเจ็ดหมดแล้วเหรอคะช่างลอง ขอความช่วยเหลือ เติมสิ ขอความช่วยเหลือมาขอความช่วยเหลือ ขอดูมือพ่อหน่อย หันบ่อยเกินไปแล้ว เติมตะกร้าเจ็ดให้พี่หน่อย
แล้วหนูดูก่อนว่าคืออะไร
ตะกร้าเจ็ดสครับหัวเชื้อ
หมดค่ะหมด
อ๋อหัวเชื้อหมดจ้ะอ๋อตอนนี้หัวเชื้อเราหมดแล้วใช่ไหมแล้วหัวเชื้อเดียวๆมีไหม
ถ้าตะกร้าหมดก็คือหมดหมดเหลืออย่างละหนึ่งค่ะช่องละหนึ่ง
อ๋อโอเคตอนนี้หัวเชื้อหมดเกลี้ยงสครับคู่หัวเชื้อก็หมดแล้วนะคะเริ่มทยอยหมดแล้วนะคะ เริ่มทยอยหมดแล้วนะคะ พ่อค้าไปลพบุรีบ่อยนะคะ รอพ่อค้าค่ะ
ช่องดำมันไกลไปไหมคะหรือแม่ซูมเข้าไหม
อันนี้เหรอเออพี่ก็ว่ามันไกล ดูโดดเดี่ยวมากเลย
ตอนแรกมันใกล้น้ำขิงก็น่าจะ
สวยมากขอบคุณมากๆเลยค่ะ